ก็าวครับเต่านมาเด็กดด็กดกเด็กดกด็กดักเด็กดักเด็กดมกเด็กดกเด็กดักเด็กดักเด็กดอกเด็กดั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 กเด็กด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 ็กกเดกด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 กเด็กดกเด็กดด็กดอกเด็กกเดกดกเด็กดักเด็กดอกเด็กดอกเด็กดกเด็กดกเดกดเด็กดกเด็กด ถ้าเรารวยอะเราจะซื้อเธอมาอยู่กับเราไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะสาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอชจะไปเฮ้เขาไม่ต่ำปลุกเขาไม่ต่ำปรัชเขาไม่ต่ำปลุกคิดสมุนคิดชิมตรัสขาเมลสัมเดรยวขาโนนคาบุงจุงเคาเบลสวสปรุงขาจุงกับพระงา